มางานกสทชเป็นวันที่2แล้ว
ถูกต้องครับเมื่อวานน้องแกงส้มมา
ใช่วันนี้เป็น
วันนี้ก็เลยแต่งตัวมาเต็มนิดนึง
แกงอะไรคะ
อันนี้เป็นแกงอ่อมครับผม
พี่กันนั่นแหละแหม
ครับสวัสดีแฟนๆทุกคนด้วย
ค่ะ ใช่แต่วันนี้มางานกสทช
นะครับ ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้
ก็จะบอกว่าดีใจมากนะครับที่มีโอกาสมาร่วมงานของกสทชนะครับแล้วก็เป็นองค์กรที่เกี่ยวกับคลื่นความถี่นะครับซึ่งจะบอกให้คนได้รู้ว่ามี
ค่ะ ค่ะ ใช่
3G
อ่า
3G ไม่พอครับตอนนี้มี 4G แล้ว
ใช่
4G ไม่ใช่ 4G ธรรมดานะ 4G
จีจี
LTE
อ๋อ
ย่อมาจาก
อืม <laughs> evolution
นะครับผมแล้วก็นอกจาก
something
3G 4G แล้ว
ค่ะ
ล่าสุดครับผมก็ตอนนี้มีทีวีดิจิตอลแล้วเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยใครอยากติดตามผมนะฮะก็สามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่
ใช่ อ่า ใช่
GMM
จริงๆ GMM นี่ประมูลได้2ช่องแน่
Music ได้ 2ช่องด้วยนะครับผมที่ทีวีดิจิตอลเลย
อ่า ใช่ซึ่งก็จะเห็นพี่กันคมชัดมากขึ้นมันเป็นไฮเดฟไง
ใช่ครับผม
ค่ะ
high def มากคือพูดว่าเห็นเมียนชัดขึ้น
ค่ะ
คืออันเก่านี่ไม่ค่อยเห็น
อ๋อมันเป็นระบบอนาล็อกอันเดิมไงเดี๋ยวนี้มันเป็น high def
อนาล็อก อันนี้เป็นแบบ high def
ละเอียดละเอียดอ่ะ
ละเอียดมาก
มิติไปเลย
นะครับก็จะเห็นแบบว่าภาพคมชัดแล้วก็ภาพสวยมากๆครับ
ค่ะทุกรูขุมขน
ทุกรูขุมขนเลย
ของพี่กัน
ของพี่แจ็คด้วยครับ
ไว้ค่ะ ค่ะก็วันนี้มาร้องเพลงไหมคะเจอแฟนคลับด้วย
ครับ วันนี้มาร้องเพลงแน่นอนครับแล้วก็วันนี้ดูการแต่งตัวรู้ว่าไม่ได้มาร้องเพลงแค่ช้าอย่างเดียวนะครับผมมีทั้งเพลง
ใช่
dance นะแล้วก็เพลงแบบว่าเพลงติดหูของการมาฝากแฟนๆที่พารากอนด้วยนะครับผม
อืม ใช่ซึ่งไม่ได้มีงานอีเวนท์ที่พารากอนนานแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็วันนี้นอกจากจะมีผมแล้ว6 โมงเย็นครับก็ยังมีพี่นิวพี่จิ๋วด้วย
ค่ะ ใช่
นะครับที่เวทีกสทชเลย
ถูกต้องถือว่าเป็นการมาก่อนที่เขาจะเปิดถนนนะเนี่ย
ครับ เป็นฤกษ์งามยามดีมากนะเพราะว่าทราบมาว่าเขาจะขอคืนพื้นที่แล้ว
ใช่
นะครับก็
3 มีนาวันจันทร์
ใช่ครับใช่ครับก็จะได้เดินทางสะดวกมากขึ้น
อืม ค่ะก็จะได้ไม่มาทางช่องเดียวเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะพี่การเป็นไงบ้างคะเห็นบอกว่าใกล้ขึ้นวันใหม่แล้วตอนนี้
อ๋อใช่ครับตอนนี้กำลังสนุกกับการบิ้วบ้านอยู่
อ่า
<laughs> นะครับผมสนุกตอนที่เราตกแต่งนี่แหละครับแต่ว่าไม่สนุกตอนจ่ายตังค์
ค่ะ อืม ก็เลยต้องทำงานเยอะๆใช่ไหมคะ
ครับก็เลยทำงานเยอะๆครับตอนนี้รับงานทุกที่นะครับผมในดงในดอนรับหมดเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนว่ารู้ว่าเงินทองเป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตถ้าวันหนึ่งนะครับผมเรารู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันสำคัญแค่ไหนคุณจะตั้งใจทำงานกับมัน
อ่า
นะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้
ใช่อ่ะแล้วได้คิววันไหนคะขึ้นบ้านใหม่นะคะ
ครับ น่าจะวันที่
สี่
24นะครับมีนาคมที่ถึงนี้ครับ
อืมเป็นไงคะความภาคภูมิใจของตัวเอง
ก็ ภูมิใจมากครับเป็นของขวัญ ชิ้นแรก สำหรับตัวกันเองนะครับที่ได้ปลูกบ้านให้ตัวเองด้วยแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วหลังนี้อยากจะหลักๆก็คืออยากเอาไว้ทำงานแล้วก็เอาไว้พักที่กรุงเทพ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าปกติก็รบกวนคุณอามาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็มี plan อยากจะปลูกที่สุพรรณเหมือนกันอีกหนึ่งหลังนะครับแต่ว่าก็รอให้ที่กรุงเทพเรียบร้อยก่อน
ค่ะอืม อ่า
นะครับค่อยว่างที่สุพรรณอีกครั้งหนึ่ง
งานที่ว่าก็คืองานถ่ายแบบใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ถ่ายแบบเป็นงานถ่ายแบบเป็นนายแบบ
ใช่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  งานร้องเพลงดิ
อ๋ออัดเสียงทำเพลง
เสียงทำเพลงนะครับ
อืมค่ะจากที่วันนั้นบอกว่าจะทำเพลงกับพี่ฤทธิ์หลายคนก็โอ้รอฟังอยู่
แล้วจริงๆผมชอบแต่งช่วงนี้หัว
แน่นมาก
คิดแล่นมากแล่นมากก็แบบว่าไปเที่ยวที่ไหนไปเจอ แอร์ฮอสส่งฮอสเตสก็แต่งเพลงออกมาอะไรเงี้ยฮะก็มีเพลงหนึ่งแต่ง
แล้วเกี่ยวอะไรกับแอร์
<laughs> ไม่บางทีมันมีแรงบันดาลใจไง
อ่าอ่าอ่า
พวกนี้ไปต่างจังหวัดบ่อยไปเชียงรายไปอะไรบ่อยก็แบบจะเจอ
ค่ะ สาวๆอืม
inspiration ต่างๆที่แบบว่าเฮ้ยบางทีมุมมองในบางมุมมองที่เราเจอมาเนี่ยมันก็สามารถมาแต่งเป็นเพลงได้
ค่ะ
ก็มีบางเพลงที่เหมาะกับลิศมาก
อ่า
ที่ผมเขียนไว้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อยากจะให้แบบลองดูลองดูลองดูเพราะว่าช่วงปิดเทอมพอดี
ค่ะ อืม
มีนาคมนะอาจจะได้มีโอกาสร่วมงานกัน
ใช่ก็อาจจะ โอ้รอค่ะแฟนคลับก็รอได้เลย
ครับผม
ค่ะแล้วเพลงพี่กันล่ะคะการละเวลาอะไรเนี่ย
การเวลา
อ่า
มีแล้วเหรอครับเขาบอกแล้วใช่ปะ
พี่แกงส้มบอกแล้ว <laughs> พี่โดมบอกแล้วพี่โดมบอกว่าออกจากหลังจากพี่กันนะพี่กันต้องบอกแล้วล่ะ
ใช่ครับ ครับผมก็สำหรับเพลงแรกนะครับเอ้ยไม่ใช่เป็นเพลงที่2ดิปล่อยต่อจากพี่บี้นะครับที่จะเป็นเพลงในอัลบั้มโปรเจกต์10
ค่ะ อ่า
Years of Love นะครับผมสำหรับกันก็จะเป็นมีหนึ่งซิงเกิลที่เป็นเพลงของกันก็คือเพลงกาลเวลา
อ่า อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นเพลงที่ความหมายดีมากครับโรแมนติกพูดถึงความรักในมุมมองของเวลา
อ่า
ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแสนนานเท่าไหร่อย่างผมเนี่ยเคยประกวดเดอะสตาร์ปี6มา
ค่ะ
ตอนนี้ก็ปี10ละ4 ปีละ
อืม โหนานมากเนาะ
แต่ว่าความทรงจำต่างๆเนี่ยภาพวันแรกที่เราไปร้องเพลงเนี่ยภาพเป็นแฟนที่ไปเชียร์เราเนี่ยยังคงอยู่ในความทรงจำมาตลอดมา
อ่า ค่ะ
ก็มันเป็นความรู้สึกที่พอคุณได้ฟังเพลงนี้คุณจะยิ้มตามแล้วก็นึกภาพเก่าๆตาม
อืม อืมค่ะก็คงจะได้ฟังต้นมีนาแน่นอนเนาะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับได้ฟังแน่นอน
ค่ะเป็นสกู๊ปถ่ายรอกันเลยเตรียมวันนั้น
มากๆมากๆใช่แต่พี่แจ็คไม่ได้ไป
ชุดสีม่วง ค่ะเพราะเขาไม่ให้ไปค่ะ
ครับ ครับ
<laughs> ก็เลยไม่ได้ไปอยากไปมั่งอยู่นะคะ
ครับผม
ค่ะอ่ะมาถามข่าววิกันบ้างซ้อมไหมเผื่อจะสื่อเยอะอ่า
อืม อ๋อ อ๋อนี่ไม่ใช่สื่อ
อะไรใช่สื่อ
<laughs> นี่ก็เป็นสื่อ
ค่ะ
ครับมา
อ่ะแต่ที่สายเห็น พี่สายที่สายสัมภาษณ์ว่างอนกันจริงไหมคะอืม
ครับผม จริงครับ
อืม
<laughs> ก็งอนครับงอนมันช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ อ่า
ก็มีบ้างครับภาษาแบบคือบางทีเราแบบไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเอ้ยวันวาเลนไทน์
ค่ะ
คือปกติไม่ได้เจออยู่แล้ววันวาเลนไทน์อยากเจอบ้างอะไรเงี้ยเขาเคยพูดไปนานแล้วแต่ผมแบบไม่ว่างพอดี
อ่า อ่า เออ
คือตอนแรกจะว่างแต่ว่ามีรายการเข้ามา
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าไม่ว่าง
อืม
นะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปเขาเลย
ค่ะ
งอนนิดหน่อยแต่ว่าก็ให้ดอกกุหลาบไปแล้ว
อ่า
เขาก็ดีขึ้นครับไม่มีอะไร
อืมค่ะหลายคนมองว่าแบบช่วงนี้เปิดตัวมากขึ้น
จริงๆเปิดตัวมากขึ้นไหมครับมันก็เป็นเรื่องที่เราแบบ ทำกันอยู่อะครับผมไม่ได้แบบว่าจะต้องปิดอะไรคือความสัมพันธ์ก็ยังคงเป็นแบบคนที่สนิทที่สุดอยู่นะครับยังแบบว่าเรายังไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปถึงขั้นที่จะแบบว่า คิดไปถึงอนาคตว่าจะต้องมีแพลนอะไรขนาดนั้นก็คือเป็นความรู้สึกที่มีความรู้สึกดีต่อกัน
อืม
นะครับผม
ค่ะที่สามบอกว่ายังไม่ใช่คำว่าแฟน
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเป็นเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิทที่สุดครับ
ค่ะจะมีโอกาสได้เจอกันอีกบ้างไหมคะ
จะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหม สำหรับกับทิสาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็น่าจะมีครับน่าจะมีอยู่แล้วเพราะว่าก็รอเวลาที่เวลาว่างตรงกันตอนนี้ผมก็ยุ่งอยู่กับการจะสอบแล้วด้วยนะครับจะสอบแล้วก็มีงานแบบว่าต้องโปรโมทเพลงใหม่ด้วย
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่งบ้านด้วย
อืม
ก็เอาเวลาว่างไปแต่งบ้าน ก็เลยไม่ค่อยได้ไปหากัน
เออแฟนคลับก็ไม่ต้อง
ครับ
นอยๆเลยกันไป
ไม่ต้องนอยครับเพราะว่าผมเนี่ยมีเวลาให้กับแฟนคลับมากอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับผม
ใช่ ตามงานต่างๆใช่
ตามงานต่างๆนะครับผมอันนั้นก็เป็นเรื่องของเพื่อนไปไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
อ่า ค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีไปเชียงใหม่นี่
ใช่ครับพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่นะครับก็คาดว่าน่าจะมีแฟนๆตามไปพอสมควรเพราะว่าผมจะบอกว่าทุกทริปที่ผมไปต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ เออ
ผมจะ exclusive มากกับแฟนๆที่ตามไปล่าสุดนะครับผมก็
ค่ะ มีจัดโปรโมชั่นพิเศษเหรอ
exclusive แบบว่า เรียกได้ว่าวิ่งวิ่งไปสนามบิน
อ๋อเห็นบอกว่าตกเครื่องนี่
ไม่ตกไม่ตก
เกือบ
เกือบตกครับ
เออ
ก็ต้องขอโทษนะครับขอโทษจริงๆวันนั้นคือเราไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า ทำให้ต้องไปช้าเพราะว่าตอนวันนั้นเนี่ยที่เชียงรายเนี่ยคือมีการแข่งขันฟุตบอล
ค่ะ อ่า
แล้วฟุตบอลเนี่ยเลิกเตะพอดี
อ๋อรถติด
แล้วคือรถทั้งสนามเนี่ยคือแบบว่ารถเพียบมากคือคนที่แบบว่าทีมที่ชนะเนี่ย
ค่ะ อ่า
คือชนะเขาก็แบบว่า สบายๆและชิลๆขับช้าๆกันแล้วผมก็แบบว่ารถติดรออยู่
อ่า
คือข้างหน้าเนี่ยเป็นสนามบิน
ไม่ทัน
เกือบไม่ทันครับต้องแบบว่าโทรก็เลยแบบต้องลงจากรถแล้วก็เรียกมอไซค์
ก็เลยลงจากรถ วิ่ง อ่า
มอไซค์นี่คือไม่มีมอไซค์รับจ้างนะครับ
ค่ะ
เรียกน้องๆแถวนั้นเนี่ยที่เขาแบบเป็นแฟนๆฟุตบอลเนี่ย
อ่า
น่ารักมากคือแบบว่าไปส่งพี่หน่อยได้ไหมเขาแบบพาไปส่งกันแดนเซอร์พี่ๆอะไรเงี้ยก็แบบ
จ้ะอ่า
ขอโทษนะครับผมขอโทษ
ค่ะ
ลูกเรือทุกคนนะครับผม ผู้โดยสารทุกคนด้วยที่วันนั้นที่ไปช้าแล้วก็ขอโทษกัปตันด้วยแล้วกันครับ
อ๋อเขารอ
เขารอเรา
จ้ะค่ะเอาเป็นว่า
ครับ ช้าช้านิดหน่อยครับ
พรุ่งนี้ไปเจอกันเชียงใหม่
ครับผม
เออวันอังคารพฤศจิก
ครับ
ค่ะ
ไปเจอเชียงใหม่วันจันทร์เจอปะ
ค่ะเจอ
วันจันทร์นี่ที่บอกว่า
ค่ะ
ทำงานบ้านไว้ก่อนใช่ป่ะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวสนุกสนานกันแน่นอนกับกสทชเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าคืนนี้ลืมนะครับเดอะสตาร์10มาแล้ว
ค่ะเออโชว์วันแรกด้วย
ครับอย่าลืมปิดทีวีนะฮะตอนเดอะสตาร์มาไม่ใช่อย่าลืมเปิดทีวีดู
บ้าเหรอ ดูเชียร์ด้วย
นะครับ ช่อง9นะฮะก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมเดอะสตาร์ปีนี้จะเชียร์ใครโหวตใครแล้วแต่
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้แต่จำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะก็มีเรื่องดี ที่อยากขอแค่ครึ่งใจ แต่ทำไมก็ฉัน เก็บค้างไว้ครึ่งใจ ที่เป็นใจ บอกประตูฉันเข้าไป เข้าไปซบที่สามใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจก็เข้ามา ขอตั้งใจให้เธอ สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับผมแฟนๆ Gun Napat แล้วก็แฟนๆทุกคนที่อยู่ที่พารากอนแห่งนี้ด้วยนะครับด้านบนด้วยนะจ๊ะ เย้สวัสดีครับสวัสดีครับ มา ท่อนสุดท้ายช่วยกันร้องหน่อยคนน่ารักของ Gun Napat อยากขอแค่ครึ่งใจ ร้องหน่อย ที่เป็นประจำสุดยอดมากเปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปสนสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตั้งใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เราทำไมช้า อยากเข้าไปครึ่งใจคนที่เป็นประจำกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตั้งใจ ให้เธอ ขอบคุณมากครับผม อยู่จะไปตึ้งตั้งเข้ามาถึงหน้าอยู่ก็สักพักอยู่ให้สูงดังดังดังอยู่ก็มันง่ายคงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยเด้ได้ป่ะ ลวดลายร้อนแรงเป็นแสงในทุกคน ที่เธอผู้ชนเข้าทันทีได้พบเจอ โยนทิ้งอยากที่ได้เอาใจฉันใส่ อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอบ้างและกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ไหว คงต้องลองต้องพลิกให้ดูหน่อย รักหรือจะหลอกจะรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยแต่แรงแค่ไหน อะไรในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอต้องมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันดังจังหวะ แล้วเธอ เธอไม่ต้องมาอายแหละไม่อยากที่จังหวะไหนคงจำไม่มีด้วยขอจับจังหวะว่าฉันเอาหมดคิดเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะส่งสัญญาณให้เราทราบได้ ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจได้อีก เลือดลอยลีลาหลุดลายล่องลอยไปสู่ ไล่กันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย ตกลงเราต้องมีกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกก็รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยแต่แสบแค่ไหนวันละในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่า น่ารักที่สุดใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง มาเล่นในใจผมพร้อมกันแล้ว ฉันว่า เยี่ยมมาก ใจมัน แล้วเธอล่ะ สุดยอดมากๆที่สุดของชีวิตตัวเองหน่อยแล้ว มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอคงยังแอบรักฉันไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นแม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าใจ ของเธอ อะไรที่ ฉันพลาด กับสิ่งที่ทำให้เธอเสียใจ ที่เคยได้ทำเธอมีน้ำตา ต่อจากวันนี้ทุกอย่างจะไม่ให้เป็นอย่างที่แล้วมา สัญญากับเธอด้วยหัวใจ เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้ เธอคือความรักและคือไออุ่นหนึ่งเดียวที่ฉันมี ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นแม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ว่าใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าใจ ของเธอ ขอเสียงกรี๊ดสักครั้งหนึ่งนะครับผมทุกคน ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ฉัน จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง แค่ฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งได้บอกคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็จะบอก ไม่ได้รออะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเรา มันสำคัญ ที่สุดเลยเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ฉัน จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามทุกคนเลยว่า ก่อนมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งเธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ตอนนี้ปรบมือตลกกันก่อน คืนนี้ อยากได้กี่ครั้งเธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืน ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านบอกมาคืนนี้ ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ร้อยล้านครั้งก็ยอม เสียงรอสาย น่ารักมาก เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า One two three ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาตั้งใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก นะ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย เยี่ยมมากแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาตั้งใจ รักษา จำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นมา ฝากกับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณมากครับขอเสียงกับแดนเซอร์จากดีใจด้วยนะครับ โอ้โหมันไหม มันมาก